สลักนะคะเป็นทรงเกลียวแบบเนื้อใสๆแบบนี้เลย สีขาวนะคะเปิดโชคเปิดลาภเนาะรับโชครับลาภนะคะ โชคดีมีโชคลาภนะคะ ไหลมาจากทุกที่ทุกทางนั่นเอง ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะคุณพี่ขาขอบพระคุณมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ที่มาอุดหนุนร้านแม่ค้านะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณสำหรับของขวัญนะคะ คุณพี่ขานี่เลย อ่าวงนี้ วงนี้คือสีใส สีใสแบบสวยงามมากๆ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับของขวัญนะพี่นะ โอเคค่ะ นี่เลยสำหรับนะคะวงนี้นะคะจะไม่มีเนาะรอยแตกหรือว่ารอยร้าวแน่นอนนะคะสีสวยงามอุ๊ยวงนี้เขาจะออกแบบ ocean blue ด้วยนะคะสำหรับวงนี้นะ วงนี้นะคะเขาจะออกเป็นแบบขาวอมแบบ ocean blue นิดหนึ่งนะคะวงนี้นะจะไม่มีเนาะรอยแตกหรือว่ารอยร้าวแน่นอนเขาจะเป็นแหวนหยกทรงเกลียวนะคะสำหรับนะคะ